ท่านมีฉายาว่าตำรวจจอมแฉเนี่ยมันมาจากตรงไหนตำรวจจอมแฉ
เพราะผม โดนออกจากราชการตำรวจนะและการที่ผมโดนเขาให้ออกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจากที่ผมไปทำอะไรผิดนะแต่ผมมันถูก มันก็เหตุผลทางการเมืองเหตุผลทางสังคม
ค่ะ ท่านคะ
และเราไปยอมอยู่เฉยทำไมอ่ะไหนๆออกแล้วออกแล้วก็ออกเลยไม่คิดจะกลับก็พูดมันซะข้างหลังที่มันมีเรื่องอะไร
ใช่ก็พูดไปเลย
อืม
อ่า
ก็นั่นแหละมันก็เลยเป็นเรื่องที่ผมเริ่มต้นมา
ไหนๆท่าน ค่ะ
อ่า
20 กว่าปีนะที่ผมออกจากราชการตำรวจ
อ่า
ค่ะ
ออกปั๊บผมก็พูดปุ๊บ
อืม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง